หลังจากวันนั้นก็เกิดเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนในบ้านต้องหวาดผวา เมื่อมีงูเห่าจำนวนมากบุกเข้ามาในบ้านทุกวัน คุณสมชายจึงตีงูทุกตัวที่พบให้ตาย
พอออกมาจากห้องน้ำก็คืองูเลื้อยออกมาเลย เลื้อยออกมาจากมุ้งนั่นเลย ก็ถามลูกแล้วว่า หนูโดนกัดตรงไหนไหม โดนกัดตรงไหนหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แต่ลูกก็ว่าไม่เจ็บ เราก็เอาไฟฉายส่องตั้งแต่ไหล่เลย ตั้งแต่ตรงไหล่ลงมาจนถึงข้อ ข้อเท้าเขาอะ ก็เห็นรอยสี่เขี้ยว
คนที่ถูกงูกัดนะครับในเรื่องของการปฐมพยาบาลเนี่ยก็แนะนำว่าให้สงสัยไว้ก่อนนะครับว่างูนั้นเนี่ยเป็นงูที่ชนิดที่มีพิษนะครับเราจะใช้วิธีการปฐมพยาบาลในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดก็คือสงสัยว่าเป็นงูที่เป็นเป็นงูพิษนะครับถูกงูกัด ไม่ดูดพิษไม่คิดรัดแผลดามนิ่งให้ไวแล้วก็ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ
กว่า ยี่สิบ ปี ที่หลายครัวเรือนในหมู่บ้านท่าช้าง ตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ประกอบอาชีพจับงูโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เหตุผลหลักๆของพวกเขาคือ หารายได้มาเลี้ยงครอบครัว เพราะเนื่องจากพวกเขามองว่าเป็นอาชีพที่สุจริต มีความเป็นอิสระ และอีกอย่างหนึ่งมีผลตอบแทนที่สูงด้วย จึงทำให้หลายต่อหลายคนเลือกประกอบอาชีพจับงูนี้
เราหางูมานานยังเนี่ย
นานครับหลายปี
กี่ หลายปีอะ
หลายปีจัดเลย
เรื่องราวประสบการณ์ตรงของคุณพัชจิราที่ได้โพสต์ลงสื่อออนไลน์โดยพูดถึงน้องมีนา ซึ่งเป็นลูกสาวของเธอในวัยห้าขวบ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ ในขณะที่น้องมีนาเข้าห้องน้ำ จู่ๆก็ถูกงูเข้ากัด ตรงนิ้วโป้งเท้าข้างขวา วินาทีนั้นสร้างความตกใจและความหวาดกลัวเป็นอย่างมากให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ และหลังจากได้ยินเสียงกรีดร้อง แม่ก็วิ่งเข้าไปดูน้อง และเห็นงูพร้อมกับคมเขี้ยวยังฝังอยู่ที่นิ้วเท้าของน้องมีนา ยังไม่ทันได้สังเกตว่าเป็นงูชนิดไหนที่ได้กัดน้อง แม่ก็รีบพาน้องออกมาก่อนที่พ่อของน้องมีนาจะตามล่างูตัวนั้น สุดท้ายจึงรู้ว่าอสรพิษตัวนั้นเป็นงูเห่าครับ
พิษงูส่วนใหญ่ ที่ที่เป็นงูพิษนะครับที่ทำอันตรายกับคนเนี่ยมันก็จะมีทั้งงูที่เป็นพิษรุนแรงกับงูที่เป็นพิษอ่อนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีพิษงูที่ประเภทที่ทำอันตรายกับระบบประสาทของร่างกายนะครับแล้วก็เป็นพิษงูที่ทำอันตรายต่อระบบเลือดของร่างกายนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยงูพิษที่ทำอันตรายกับระบบประสาทของร่างกายเนี่ยคนที่ถูกกัดนะครับก็อาจจะมีอาการง่วงซึมนะครับความดันตกนะครับซึ่งก็ไปทำให้เรื่องของกดเรื่องของระบบการหายใจก็ทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุดนะครับส่วนพิษงูที่ทำลายต่อระบบเลือดนะครับก็ทำให้เกิดเรื่องของการ หยุดของเกล็ดเลือดนะครับหรือว่าเกิดเลือดออกตามที่ต่างๆได้ก็ทำให้เกิดเรื่องของการบวมนะครับที่อวัยวะอวัยวะต่างๆได้ที่มาจากพิษงูเหล่านี้ครับ วิธีการขันชะเนาะนะครับเหนือบาดแผลเมื่อถูกงูกัดก็เป็นวิธีการที่แนะนำกันมาเมื่อสมัยก่อนนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีงานวิจัยพบว่าในคนที่ถูกงูกัดนะครับแล้วทำการขันชะเนาะแล้วไปที่โรงพยาบาลเนี่ยจะทำให้เกิดเรื่องของการ บาดเจ็บจากการที่เลือดไม่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายของอวัยวะที่ถูกงูกัดนะครับเนื่องจากว่าการขันชะเนาะเนี่ยทำแน่นจนเกินไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่า ความกลัวที่ว่า พิษงูจะแล่นเข้าสู่หัวใจนะครับทำให้เราเราต้องรัดเหนือบาดแผลเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อเมื่องูพิษกัดที่บาดแผลของคนนะครับมัน โดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ การที่พิษงูเนี่ยจะวิ่งเข้าไปสู่หัวใจเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เป็นหลักการนะครับว่าว่ามันจะเข้าไปเกาะที่หัวใจหรือไปทำให้หัวใจเราหยุดเต้นโดยตรงโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะเกิดจากการที่พิษงูนั้นไปทำให้เกิดเรื่องของระบบประสาทหรือว่าระบบเลือดนะครับทำให้เรื่องของผู้ที่ถูกงูกัดนั้นเสียชีวิตได้อันนั้นต่างหากนะครับที่เราจะต้องต้องป้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยแนะนำว่าไม่ไม่ควรที่จะขันชะเนาะนะครับเพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยอาจทำให้สูญเสียอวัยวะนั้นจากการขาดเลือดได้นะครับทำอย่างที่บอกก็คือใช้การดามรัดแน่นแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ
เที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด มีนาคม ผู้เป็นพ่อแม่ และหนูน้อยน้ำปั่นวัยหกขวบ นอนหลับอยู่ในมุ้ง อยู่ๆ หนูน้อยน้ำปั่นก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างหนัก ผู้เป็นแม่จึงพาน้ำปั่นเข้าห้องน้ำ
ก็นอนกันสามคนพ่อแม่ลูกเป็นที่นอนสปริงธรรมดาไม่มีเตียง ก็ที่นอนธรรมดาหกหกฟุตอ่ากลางมุ้งแล้วเราก็ว่าเห็นลูกเราอ้วก ตอนประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะ ก็คิดว่าน้องเล่นน้ำธรรมดาแล้วป่วยนั่นแหละพอออกมาจากห้องน้ำก็คืองูเลื้อยออกมาเลย เลื้อยออกมาจากมุ้งนั่นเลยก็ถามลูกแล้วว่า หนูโดนกัดตรงไหนไหม โดนกัดตรงไหนหรือเปล่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแต่ลูกก็ว่าไม่เจ็บเราก็เอาไฟฉายส่องตั้งแต่ไหล่เลยตั้งแต่ตรงไหล่ลงมาจนถึงข้อ ข้อเท้าเขาอะ ก็เห็นรอยสีเขี้ยว
จุดแดงๆเล็กๆสี่จุดที่เห็นนี้คือร่องรอยที่พวกเขาพบบริเวณข้อเท้าของน้องน้ำปั่น และเชื่อว่าน้องน้ำปั่นน่าจะถูกงูกัดขณะพลิกตัว แล้วบังเอิญไปโดนตัวงูที่ไม่รู้ว่ามาหลบซ่อนอยู่ และก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องโดนกัดมานานแค่ไหน พวกเขาจึงนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลทันทีครับ
พอดีน้องโดนงูกัดเนี่ยมีรูปหรือเปล่าก็เลยแฟนเขาตีงูได้ก็เลยส่งรูปมาทางโทรศัพท์ ก็เลยให้หมอเขาดูว่าถามหมอก็ถามว่าสีเหลืองดำหรือขาวดำแล้วก็เลยบอกว่าขาวดำ เขาก็เลยมั่นใจแล้วว่าทับสมิงคา
งูทับสมิงคลา คือหนึ่งสายพันธุ์ของตระกูลงูสามเหลี่ยม ที่มีสีขาวปล้องดำ จัดว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงไม่แพ้ตระกูลงูจงอางเลย พิษของมันมีผลต่อระบบประสาทและอาจทำให้ช็อกจนเสียชีวิตได้ฉับพลัน เมื่อแพทย์ทราบชนิดของงูที่ชัดเจนแล้ว จึงจำเป็นต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจังหวัดระยอง
นะครับเเราจะใช้วิธีการปฐมพยาบาลในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดก็คือสงสัยว่าเป็นงูที่เป็นเป็นงูพิษนะครับวิธีการปฐมพยาบาลเนี่ยโดยในปัจจุบันนี้นะครับเราจะใช้วิธีการที่เรียกว่าดามรัดแน่นดามรัดแน่นก็คือเรื่องของการ ทำให้อวัยวะส่วนนั้นนะครับเคลื่อนไหวน้อยที่สุดรวมไปถึงทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีการยืดหยุ่นหรือว่าเคลื่อนไหวน้อยที่สุดเราก็จะหา ผ้าพันแผลนะครับมาทำการพันเพื่อให้กล้ามเนื้อมันเกิดการกระชับนะครับไม่เกิดการเคลื่อนไหวรวมไปถึงหาวัสดุนะครับที่มีความยาวนะครับแล้วก็มีความแข็งเพียงพอเนี่ยมาทำการดามอวัยวะส่วนที่ถูกกัดนะครับให้อยู่นิ่งๆก็จะเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำคนที่ถูกงูพิษกัดนั้นไปส่งโรงพยาบาลครับ
ไปด้านหลังบ้าน ไปเก็บพอจะฟ้าไป เก็บถุงดำอ่ะ ไม่รู้ว่าถูกกัดหรอกครับผม ผมก็ยกมาแต่ บังเอิญมีงูอ่ะมาชูคองูเห่าอ่ะชู ชูคอใกล้ใกล้ใกล้ๆตัวผมเนี้ย ผมก็ตกใจผมก็โดดออกมาผมก็เดิน เดินมาหยิบไม้ด้านเนี้ย ปุ๊บที่จะไปตีอ่ะแต่ตีไม่ทันแล้วมันมันไวมาก ก็จะไปตีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่า อยู่ดีๆมือซ้ายของผมอ่ะชาลงไปแล้วก็ตก ตกไปฟึบ ผมก็เลยดูสงสัยจะถูกกัดถูกงูกัดแน่เลยผมก็ หาหารอย ที่ที่งูกัดเนี่ยมีเลือดไหลออกมา ผมก็ตกใจวิ่งขึ้นไปบนบ้านไปไป หาอะไรรัดข้อมือแล้วก็ล้างมือ แล้วก็ให้น้อง น้องแฟนนะพาส่งโรงพยาบาล
คนที่ถูกกัดนะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้และทราบที่ชนิดงูนั้นจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะบอกกับแพทย์ที่ทำการรักษาได้นะครับเราอาจจะ ทำการ ถ่ายรูปงูนะครับอาจจะถ้าถ้าเห็นนะครับอาจจะถ่ายรูปงูมาหรือว่าถ้างูนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับก็อาจจะนำไปโรงพยาบาลได้แต่ว่าคำเตือนนิดนึงก็คือว่าในงูเกือบทุกชนิดนะครับแม้ว่าจะถูกตัดหัวแล้วนะครับศีรษะของงูเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะ มีชีวิตแล้วก็กัด มากัดคนที่ที่เอามือไปจับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่แนะนำให้ให้ตัดศีรษะงูแล้วก็จับแต่หัวงูไปนะครับก็ แนะนำว่าถ้าดีให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือจดจำรูปร่างของงูนะครับหรือว่าถ่ายรูปงูนะครับแล้วก็นำไปบอกกับแพทย์เพื่อที่ทำการรักษาได้อย่างถูกต้องนั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราไปทำการขันชะเนาะนะครับโอกาสที่จะสูญเสียอวัยวะส่วนนั้นเนี่ยก็พบว่ามันมีมากกว่าการเสียชีวิตจากจากเรื่องของการพิษงูเข้าสู่หัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำให้อวัยวะส่วนนั้นอยู่นิ่งๆลดการเคลื่อนไหวนะครับของอวัยวะส่วนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการปฐมพยาบาลที่ดีที่สุดนั่นเองฮะ ถูกงูกัด ไม่ดูดพิษไม่คิดรัดแผลดามนิ่งให้ไวแล้วก็ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ